สวัสดีครับร้าน ส.สมบูรณ์นะครับนี่พบกับเจ้าตัว FORD Ranger Next Generation นะครับ ตัว Wildtrak 2.0 นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ 20 นะครับ ล้อออฟโรดนะครับของ COSMIS นะครับ เป็นล้อแท้นะครับ กับยาง 33 ขอบ 20 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ คันนี้เป็นสเต็ปยกง่ายๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูชุดยกก่อนเลยนะครับ ว่าคันนี้ยกสเต็ปแบบไหนนะครับ คันนี้ตัวใหม่นะครับ อะไรยกก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดยกของพี่โย้ง 4x4 นะครับ รถออกมาปุ๊บอะไรยกก็มาตามเลยนะครับสำหรับปีกนกปรับองศานะครับของพี่โย้งนะครับ กับตัวนี่เลยครับ ก้อนยกด้านหน้านะครับ อันนี้ที่ใส่ไปเนาะสเต็ปง่ายๆนะครับ กับตัวด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ว่ายกแบบไหนนะครับ ด้านหลังก็ยกง่ายๆเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับก็นี่เลยนะครับ ใส่เป็นตัวก้อนยกปรับองศานะครับ สาแหรกไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใส่สาแหรกเดิมนะครับ สาแหรกของเดิมนี่ให้มายาวมากๆนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ พามาดูนะครับ ส่วนสูงของเจ้ารถคันนี้นะครับ ก็อยากให้ fitment หน้าหลังออกมาใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ก็เลย จัดเป็นสเต็ปแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูเนาะง่ายๆนะครับ แล้วก็ มาดูกันที่ล้อกับยางบ้างนะครับ ยางก็จะเป็นของ COSMIS RAPTOR RT นะครับ ไซส์ก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะครับ 33 นะครับคูณ 12.5 R20 นะครับ LT นะครับ 10 PR นะครับ ผ้าใบ 10 ชั้นเนาะตอนนี้ก็อาจจะหนักๆหน่อยนะครับ แต่ว่าสำหรับ Ford แล้วก็ถือว่าสบายๆนะครับสำหรับยางไซส์นี้นะครับล้อก็จะเป็นของ COSMIS นะครับ COSMIS Devil เป็น COSMIS Twin นะครับ ตัวนี้สเปคก็จะเป็นขอบ 20 กว้าง 10 นะครับ ลบ 20 จำง่ายๆเลย ขอบ 20 กว้าง 10 ลบ 20 นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูความลึกเปรียบเทียบกับมือนะครับ มือไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะเปรียบเทียบกับมือนะครับ ประมาณนี้เลย ถือว่าลึกใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่อยากให้ลบเยอะนะ ที่จริงตัวนี้ก็จะมีลบ 44 ด้วยนะครับ แต่ว่า ขอเป็นสักลบ 20 พอเนาะ ลบ 20 นี่ก็เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ คันนี้ไม่มีคิ้วนะ ออกมาประมาณ 3 นิ้วแล้ว <laughs> ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับลบ 20 นะครับ นี่ด้านข้างแบบนี้เลย ก็ใครที่ชอบนะครับ ล้อ off road on road นะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ร้าน ส.สมบูรณ์นะครับ เรามี 2 สาขานะครับ มีทั้งโคราชและสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้ด้วยนะครับหล่อๆเลย นี่ครับ ล้อ COSMIS แท้กับยาง COSMIS นะครับ แล้วก็ชุดยกของพี่โย้ง 4x4 นะครับ ออกมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ยกจากทางร้านเองนะครับ แต่ว่าชุดยกนี่ก็ ใช้ของพี่โย้งนะครับ ก็ยกง่ายๆนะครับ ใครที่ออกเจ้าตัว Ford Next Generation มานะครับ อยากทำทรงนี้นะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ อยากได้ทรงนี้ง่ายๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ร้าน ส.สมบูรณ์นะครับ ทั้งสาขาโคราชและสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ กับเจ้าตัว FORD Ranger Next Generation นะครับ นี่หน้าตานะครับหล่อเหลานะครับ ดุมากนะครับ เดี๋ยวลากันที่มุมนี้แล้วกันเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับร้านส.สมบูรณ์นะครับลากันไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ